ปืนอยู่เก็บงานแป๊บรอบๆ
นะหัวใจแตกดิ้นเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อารมณ์ ผสมกับความ
ผมนายศักดิ์ชัยนาคเอี่ยม ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอเมืองกาญจนบุรี ในนามตัวแทนของคณะครูเจ้าหน้าที่นักศึกษา ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาประจำปี 2559 ในวันนี้ของประชาชน ของศึกษาการพัฒนาระบบ ICT การเสริมสร้างการเสริมได้เวลาสมควรแล้วกระผมค่ายขอกราบเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวเปิดโครงการกศน.ประชาชนประจำปี 2519
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้นำชุมชน พี่น้องนักศึกษากศน.ที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มา กระทำพิธีเปิดโครงการกศน.พบประชาชนประจำปี 2559 และสำนักงานกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่ม ทุก ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน การพัฒนาระบบ ICT อาชีพ ได้เป็นอย่างยิ่งขออวยพรให้การจัดโครงการในครั้งนี้ สนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผม
ครับขออนุญาตปรับเวทีนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตท่านประธานครับ
ผู้อำนวยการกศน.อำเภอทุกอำเภอครับ พี่ชูชาติเสือสารที่เคารพอยู่ในภาวะเครียดไม่ค่อยสบายใจ นะหลังจากที่คณะรักษาความสงบเข้ามาบริหารประเทศแล้วก็มีโครงการที่จะออกมาเพื่อ ให้ความสุขกับพี่น้องประชาชน